สวัสดียามเย็นค่ะเพื่อนๆทุกคนพบกับ วีเจ ฟูจิฮาระยามาโตะในช่วง Happy Freestyle ไปกับ วีเจ ฟูจิเย็นๆอย่างนี้เพื่อนๆทำอะไรทานกันบ้างวันนี้ฟูจิก็มีผลิตภัณฑ์2ตัวที่อยากจะมาให้เพื่อนๆดูก็คือ แม็กกี้นะคะซอสนะคะซอสสูตรเข้มข้นเข้าเนื้อซอสปรุงอาหารรวมไปถึงผลิตภัณฑ์เกสรน้ำมันปาล์มนะคะน้ำมันปาล์มคุณภาพเกสรแล้วเราจะทำอะไรทานกันดีล่ะระหว่างผลิตภัณฑ์2ตัวนี้เราไปดูกันเลย Let's go นู่นนะพี่อากิกำลังทำอะไรอยู่ก็ไม่รู้ไปดูกัน <laughs> อากิล้างจาน อากิล้างจานนะเราทำปรับปรุงห้องครัวเราใหม่นะคะเพื่องานนี้โดยเฉพาะเพราะเราจะทำ ผัดซีอิ๊วเย้ เมนูผัดซีอิ๊วประกอบด้วยอะไรบ้างต้องใช้อะไรบ้างเพื่อนๆรู้หรือเปล่า ที่จะต้องใช้ก็มี ปลา นี่ปลานิลปลานิลนี่เป็นปลาประวัติความเป็นมาของปลานิลก็คือมาจากประเทศญี่ปุ่น โดยจักรพรรดิและจักรพรรดินีนะญี่ปุ่นเอามาฝาก เสด็จพ่อหลวงของเราแล้วก็พ่อหลวงเราก็เลยเอานำไปให้เพาะพันธุ์แล้วก็เอาไว้แจกจ่ายประชาชนเราถึงได้มีปลานิลกัน รับประทานกันถึงทุกวันนี้แล้วก็เส้นใหญ่ นะเส้นใหญ่แล้วก็ ผักคะน้านะคะจริงๆถ้าเพื่อนๆมีกระเทียมด้วยก็ดีแต่วันนี้กระเทียมฟูจิหมดฟูจิก็จะใช้แค่นี้ นะคะวิธีการทำก็ง่ายๆนะคะไม่ยากเกินไปนะคะ ทำยังไงก็คือน้ำมันเดือด นะคะใช้น้ำมันเดือดก่อนทำน้ำมันให้เดือดก่อนแล้วหลังจากนั้นก็ใส่ ผักลงไปใส่ปลาลงไปทอดก่อน ใส่ปลาลงไปทอดพอปลาทอดสุกใช่ไหม หอมๆปุ๊บเราก็ใส่ผักคะน้าลงไป พอผักคะน้าจวนจะสุกเราก็ใส่เส้นลงไปนะคะน้ำมันที่ใช้ก็คือใช้น้ำมันเกสรนะคะน้ำมันเกสร
เย่
ตามด้วยปลานะคะปลานิลนะคะปลานิลเสร็จปุ๊บทำยังไงต่ออากิจำได้เปล่า
ไปดิ What should I do?
ตามด้วยผักคะน้านะพอผักคะน้าใกล้สุกตามด้วย เส้นนะคะซึ่งเส้นใหญ่ในฟูจิผสมไว้เรียบร้อยแล้วน้ำมัน ซอสถั่วเหลืองที่ใช้ก็คือซอสถั่วเหลืองแม็กกี้ผสมกับเส้นไว้เรียบร้อยแล้วนะคะก็คือพร้อมที่จะทำได้เลยเพื่อนๆมาทานด้วยกันไหม มาทานด้วยกันนะ ระหว่างที่รอทำผัดซีอิ๊วอยู่เราก็ทานอะไรกันดี
แน่นอนว่าต้องเป็นนมตรามะลิอยู่แล้ว
นมตามะลิโกที่เราชอบดื่ม แล้วเราก็ชอบทานกับขนมปังเราไปทานขนมปังรอกันดีกว่า
เย้
นมที่ใช้ก็คือนมตามะลินมข้นหวานตรามะลิอร่อย ฟูจิอากิทานมาตั้งแต่เด็กเราโตมาด้วยนมตามะลิ
ใช่ เย่เย่
แล้วมาทานข้าวบ้านเรามาทานขนมบ้านเราด้วย